สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN Farm ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ เพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับ เราคือเพื่อนกันนะครับผมวันนี้อยู่ที่ TWJ Farm นะครับผม ฟาร์มวัวในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มหน่อยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของฟาร์มชื่อนายอุทัยจันทวงศ์ครับ
ส่วนหนูนะคะ เป็นลูกสาวค่ะ ชื่อชื่อเล่นว่าเอมค่ะ
พิกัดฟาร์มตรงไหนครับ
TWJ ของเรานะคะ อยู่บ้านกระสังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ก็ลงจากสะพานแม่น้ำมูลข้ามมาค่ะ แล้วก็ถ้ามาจากทางฝั่งท่าตูมก็คือเลี้ยวซ้ายเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ก็เดี๋ยวโทรติดต่อมาก็ได้ค่ะ
ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งห้าสามเก้าสี่เจ็ดศูนย์ครับ
ครับผม
หรือไม่งั้นก็ เฟซบุ๊ก ของอุทัยจันทวงศ์ครับ ภาษาไทยครับ
อ่ะผมถามก่อนเลยว่ารอบที่แล้วที่ผมมานะครับ ประมาณปีหนึ่งแล้วเนาะลูกสาวกำลังเรียนอยู่เลยตอนนี้ใกล้จบยังครับ
กำลังเรียน ก็ปีหน้าประมาณเดือนมีนาปีหกแปดมีนาก็จบครับ
เรียนสายอะไรครับตอนนี้
สัตวแพทย์เขาบอกว่าถ้าจะไปเรียนไปแพทย์คนรู้สึกว่ามันปัญหามันจะเยอะมาทางนี้ก็คือสัตว์มันไม่รู้จักบ่นนะครับ
<laughs> ตรงๆเนาะ
<laughs> ครับตรงๆเลยแหละครับ
ครับ เรียนยากไหมครับ
ถ้าถามว่ายากไหมมันก็มันก็มันก็ยากแต่ว่ามันก็สามารถจัดการระบบต่างๆไปได้ค่ะคือมันอาจจะยากในตัวของเนื้อหาแต่ว่าแบบพอมันมีกิจกรรมหรือแบบมีตัวทั้งในส่วนของรุ่นพี่หรือเพื่อนและก็อาจารย์อย่างเงี้ยค่ะที่แบบคอยช่วยๆก็แบบผ่านมาได้ค่ะจริงๆคิดว่าอาจจะออกไปหาประสบการณ์ก่อนสักสองสามปีค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะรอน้องชายอีกคนเอ่ออีกคนนึงค่ะน้องชายคนเล็กที่กำลังเรียนอยู่ค่ะ
ครับผม
เรียนจบก็คือถ้าถึงจุดนั้นจริงๆก็น่าจะมีประสบการณ์ประมาณนึงแล้วแล้วก็น่าจะกลับมาช่วยดูแลที่บ้านค่ะ
นี่เห็นไหม
ใช่อาจจะ
ภูมิใจไหมพ่อ นี่ยิ้มหวานเลย
ภูมิใจครับ
อีกคนนึงก็ใกล้จบแล้วเหมือนกันค่ะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้มีติดงานที่ทางคณะค่ะเมื่อวานก็ยังเรียนอยู่ก็เลยแบบมาด้วยอีกคนนึงไม่ได้
อยากให้พ่อพูดถึงราคาวัวในช่วงนี้หน่อยเป็นไงบ้างสำหรับวัวเลือดร้อยเลยเป็นไงบ้างครับ
ราคาวัวในช่วงนี้เลือดร้อยก็รู้สึกว่าถามว่ามันเหมือนแต่ก่อนไหม
อืม
มันก็ไม่เหมือนครับมันก็ต่ำเหมือนกันกับวัวพื้นๆเราแหละครับ
ครับผม อืม
แต่ผมก็ยังว่ามันดีนะครับเหมือนชุดหย่านมอย่างนี้มันก็แสนขึ้นนะครับ
ครับ ครับผม
แสนสองแสนสามแสนสี่ผมก็ว่าพออยู่ได้ครับ
ครับ พออยู่ได้
ก่อนก็หลักสองครับ
หลักสอง
ครับ
ก็ลดลงมาเยอะเหมือนกัน
ก็ลดลงเยอะเหมือนกัน
ครับผม
ต้องสู้ครับ
ครับผม
ถอยไม่ได้ครับ
ตอนแรกต้องบอกว่าตอนแรกมีความแบบชอบแต่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบสัตว์เล็กอะค่ะพวกแบบว่าหมาแมวอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะแต่ว่าทางในเรื่องของสัตว์ใหญ่พวกแบบสัตว์ปศุสัตว์พวก วัวหรือแม้แต่ไก่หรือหมูอะไรเงี้ยค่ะตอนแรกคือไม่ได้มีความสนใจเลยค่ะจนเหมือนที่บ้านอ่ะเริ่มจากที่บ้านก็คือได้รับเข้ามาเลี้ยงแบบเหมือนได้มาเลี้ยงตัวสองตัวก่อนแล้วเหมือนเราก็เริ่มผูกพันนะคะ
ครับผม ครับ
พอเริ่มผูกพันไปด้วยแบบเริ่มจากการที่เราได้เลี้ยงได้ดูแลได้ให้อาหารมันก็แบบเหมือนเริ่มมีความรู้สึกรักแล้วก็ผูกพันเข้าไปเรื่อยๆแล้วบวกกับว่าพอไปได้เรียนในคณะอย่างเงี้ยค่ะในคณะคือเหมือนมันหาคนที่สนใจในด้านนี้น้อยแล้วแบบประกอบกับว่าตัวของเราอะสนใจด้านนี้เพราะว่าที่บ้านก็ทำด้วยส่วนหนึ่งกลายเป็นว่าเราก็เลยได้มีโอกาสออกไปแบบทำกิจกรรมในด้านเนี้ยค่ะเยอะขึ้น
ครับผม
มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบเหมือนทั้งกิจกรรมแล้วก็ประสบการณ์หลายๆอย่างที่ให้เราได้แบบไปคลุกคลีหรือได้ปฏิบัติอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้กลายเป็นว่าเราสนใจด้านนี้ไปด้วยแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆด้านเนี้ยคือยังมีคนที่เชี่ยวชาญด้านเนี้ยไม่ได้เยอะมากแล้วก็กับผู้หญิงหรือกับแถวบ้านเราที่แบบอยู่ในตรงเนี้ยค่ะก็แบบน้อย
ครับผม
ก็คืออาจจะมีแบบวิ่งบ้างแต่ว่าในส่วนของที่เป็นแบบสัตวแพทย์จริงๆก็อาจจะยังมีแต่ว่าแบบไม่ได้แบบกระจายได้ทั่วถึงขนาดนั้นค่ะคือจริงๆอ่ะหลายๆคนก็อาจจะแบบกลัวใช่ไหมคะที่แบบว่าเออจะเรียนได้ไหมจะเข้าคณะนี้คือต้องเตรียมตัวยังไงอะไรเงี้ยค่ะคือจริงๆคือแค่แบบใจสู้อ่านหนังสือคือการสอบเข้าอ่ะมันก็คือเราต้องอ่านหนังสือเยอะๆพอเข้าไปแล้วมันก็ยังต้องอ่านหนังสือเยอะๆอยู่ดีค่ะแต่ว่าเราแค่จะต้องแบ่งเวลาทั้งแบบให้ตัวเองได้ทำกิจกรรมในส่วนอื่นบ้างแล้วก็แบ่งเวลาแบบกับการโฟกัสเนื้อหาบ้างแล้วก็อาจจะเอาตัวเองออกไปหาประสบการณ์ข้างนอกค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝึกงานหรือแบบกลับมาดูแล สัตว์ที่บ้านหรือว่า หาแบบหน้างานที่เราสนใจอะค่ะเพิ่มเพื่อแบบฝึกตัวเองค่ะคือจริงๆไม่ยากเลยแค่แบบว่าเราแบ่งหรือจัดการเวลาให้ถูกแล้วก็จริงๆแล้วการเรียนคือไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตค่ะคือแบบเรียนได้แต่ว่าเราก็ต้องหาความสุขในด้านอื่นๆให้ตัวเองด้วยเพื่อที่ตัวเองจะไม่ได้เครียดแบบมากขึ้นค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวมาคุยกับคุณพ่อในเรื่องวัวต่อ อ่า ขอถามถึงวัวชุดข้างหลังนี้เลยครับ มีเปิดราคาไหม อ่า
ที่เหลืออยู่มีตัวนี้ครับ
เอาอันนี้เป็น เอฟ สอง
เอฟ สอง ครับเบอร์ห้าสิบเจ็ด
ครับผม อันนี้ลูกพ่อไหนครับ
ตัวนี้เป็นลูก ซี วาย หนึ่งสามสามครับ
เปิดราคาเท่าไหร่ครับ เอฟ สอง
อยู่ที่ห้าหมื่นสองครับ
ห้าหมื่นสอง
ครับวัวหกเดือนแล้วครับ
วัวหกเดือน คือชุดนี้คือขายไปหมดเลยใช่ไหมครับ
ชุดนี้คือขายหมดเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
โอ้โห ไปไหนบ้างครับเนี่ย
ตัวนี้
ครับ
ไป อำเภอลำดวนสังขะสามตัวเลยครับลำดวนสังขะสามตัวเจ้าเดียวครับ
อ๋อไปสังขะ โอ้โห เจ้าเดียวด้วย
ครับ
โอ้โห อย่างเช่นตัวผู้เนี่ยแหละครับผมเรทราคาประมาณ
ขายไปแล้วครับ ตัวผู้นี้เป็นลูกผสมครับ
อ๋อ ลูกผสม
เป็นลูกไวซัสสองสี่สามครับ
ครับ
หกเดือนครับ
อืม
ยังไม่มีจองครับตัวนี้
อ๋อยังไม่มีจอง
ยังยังไม่ได้ติดจองตัวนี้
เท่าไหร่ครับตัวนี้สวยมาก
ตัวนี้เปิดไปที่สามหมื่นสองครับ
สามหมื่นสอง
ครับผม
กี่เดือนแล้วครับ
ตัวนี้หกเดือนครับ
หกเดือน สีแดงๆนะครับผม เอาไปเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงได้นะครับตัวนี้
ตัวนั้นก็ไปอยู่อำเภอลำดวนสังขะเหมือนกันครับ
ครับ นี่ตัวนี้นะครับสวยมากเลือดร้อย
เลือดร้อยครับ เป็นลูก เอช เค เก้าหกศูนย์
อยากถามว่าปิดไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
แสนสี่ครับ
แสนสี่แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อน
ครับผม เมื่อก่อนก็สองแสนครับ
สองแสนเห็นไหมราคาก็ลงมาเยอะเหมือนกันนะครับอ่า
ตัวตัวนี้ไปอยู่สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดครับ
โอ้สวยมากครับ ดูเนื้อหนังนะครับอันนี้ลูกพ่อไหนครับ
ลูก วาย แซด สองสี่สามครับแค่ให้ดูกันครับ
นี่ครับ ครับแต่สวยมากเลยเนาะ อืมถ้าเรื่องเป็นพันธุกรรมต้องบอกว่าที่นี่เด็ดจริงๆอ่า
ครับแม่เขาเป็นคารูแปดร้อยครับตัวนี้
ครับผม
เอ็กซเรย์แปดสองห้าทับหนึ่งครับแม่เขาเดินสะแม่เขาเดินประกวดครับ
โอ้โห ครับ สวยมากครับ
เป็นลูกของโรโจดีไซเนอร์ครับ
ครับติดจองเลยด้วย
ติดจองครับ
สีสวยขนาดนี้แดงขนาดนี้เนื้อหนังขนาดนี้เท่าไหร่ครับ
เปิดให้แบ่งให้เขาไปแสนสี่เท่ากันแม่เป็นเอ็กซเรย์
อ๋อแม่เป็นเอ็กซเรย์
ลูกเป็นโรเจอร์ดีไซเนอร์ครับ
อ๋อครับผมโอ้โหถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่หลักสองนะนี่
หลักสองครับ
<laughs> ครับผม
ตัวนี้ก็ไปอยู่ลำดวนเหมือนกันครับ
ไปอยู่ลำดวน สวยมากครับ
ปิดไปที่ แสนสี่ครับ
แสนสี่
ครับ
อืม
ตัวนี้แม่เป็นวัวเทา
อลังการมากเลยวัวครับ
ตัวนี้ก็เป็นลูกของออกฟอร์ดหกศูนย์สี่ครับ
อ๋อออฟฟอร์ดโดโจครับผมอืม
ครับ
สวยมากครับ
ตัวนี้ก็เป็นแม่เขาเป็นเอ็กซเรย์แปดสองห้า
โอ้เอ็กซเรย์แปดสองห้า
ครับผม
ครับ
ตัวนี้ก็เป็น เอช เค เก้าหกศูนย์ครับ
ครับ
สาวลำดวนเหมือนกันครับสามตัว
สาวลำดวน จะส่งช่วงไหนครับ
น่าจะส่งช่วงเดือนธันวาครับ
ครับผมโอ้ดูอลังการมากเลยครับ
คือแกขอร้องให้เลี้ยงให้แกอีกสักหน่อย
อ๋อครับ
สักแปดเดือนกว่า
ครับผมคนเลี้ยงวัวนะครับผมควรสนับสนุนกันนะครับอย่างเช่นว่าไม่ว่าคนจะเลี้ยงวัวสายพันธุ์ไหนนะครับไม่ใช่ว่าพอเห็นเขาเปิดว่าราคาหลักแสนนี่คือมาโจมตีเขาว่าเขาเปิดทำไมแพงจังหรือว่าเวลาเราเห็นวัวไม่สวยราคาถูกๆก็ไปดูถูกเขาว่าเขาเลี้ยงวัวไม่ดีอะไรประมาณนี้
ใช่ครับคืออันนี้ราคาที่เราตกลงกันไปนี่
ครับ
ไม่ใช่ว่าตกลงวันนี้เราส่งเลยที่ไหนครับ
อืม
ตั้งอีกสองเดือนสามเดือนนะครับมันก็จะโตพอสมควรแหละครับ
ครับผม โตพอสมควรครับ
แปดเดือนเก้าเดือนนะครับ
ครับอันนี้ก็ตัวใหญ่อยู่นะครับผม
ครับผม
อ่าด้วยพันธุกรรมของเขานะครับ เอาเป็นว่าสวยทุกตัวนะครับเหลือแค่นี้นะครับ
เอฟสอง ครับ
เอฟ สอง นะครับผม
แล้วก็ลูกชายตัวนี้ลูกผสมเป็นลูกของ
ครับ
วาย แซด สองสี่สามครับ
อ่าโทรมาสอบถามได้เด้อ
ครับโทรมาสอบถามได้ครับ
คือเชื่อใจได้เลยนะครับผมว่า TWJ Farm นี่ของแท้แน่นอน อ่า พาไปดูฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นก็น่าจะขายไปแล้วเยอะเหมือนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวค่อยถามว่าเดี๋ยวนี้เลี้ยงยังไงบ้างนะครับผมเนื่องจากกระแสราคาวัวเปลี่ยนจะเลี้ยงเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวถามดูนะครับ <laughs> โอ้ชุดลูกวัวนะครับ
ตัวนี้สิบสี่เดือนครับ
สิบสี่เดือน
เป็นสาวลำดวนเหมือนกันครับ
โอ้ลำดวนเนี่ยแน่นอนมาก
ลำดวนสุรินทร์นี่ครับ
ครับผม
จัดทีเดียวห้าตัวครับ
จัดทีเดียวห้าตัว
ครับ แล้วเป็นลูกค้าเก่าคือเอาไปก่อนแล้วสองตัวครับ
อ๋อฟาร์มเขาชื่อว่าอะไรครับ
ยังไม่ตั้งชื่อฟาร์ม
ยังไม่ตั้งชื่อฟาร์มด้วยโอ้โห
TWJ เคลื่อนที่ครับ
ครับที่ <laughs> ครับผม โอ้แน่นอนมากเลย
สองตัวนี่แหละครับไปเป็นสาวลำดวนครับ
ครับ
ทั้งสองตัว ตัวนี้เป็นลูก เอช เค เก้าหกศูนย์แม่เป็นทูบาดอ
ครับผม ครับโอ้สวยมาก
อายุสิบสี่เดือน
สิบสี่เดือนครับตัวใหญ่นะครับ
ตัวนี้แม่เป็นเอ็กซเรย์แปดสองห้าทับหนึ่งครับเป็นลูกสาว
ครับผม
เอช เค สองสี่สี่ วอลันเทียครับ
อืม คือถ้าเราสนับสนุนกันนะครับอย่างเช่นว่าวงการวัวก็จะไปได้อีกยาวไกลนะครับอ่า นี่ครับผม นี่ ตัวนี้ปิดไปที่เท่าไหร่ครับ
แสนเจ็ดครับ
แสนเจ็ดนี่เห็นไหม แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่หลักสองกว่านะครับยังไงก็สองกว่า
ประมาณสองห้า
สองห้านะครับอ่า คือราคาลงมาหลายเลยแหละครับผม หลายหมื่นเลย
ก็ต้องยอมแบ่งปันกัน
ครับนี่ครับ ข้างในมีตัวไหนขายบ้างยังครับ
ยังไม่ได้ขายครับมีตัวหนึ่งครับนี่ที่
นี่นี่นี่เลือดร้อยนะครับผม
รอเจ้าของครับ
รอเจ้าของอยู่
ครับจะเป็นลูกออกฟอร์ดครับ
ลูกของออกฟอร์ด
อายุสิบสองเดือนครับ
ครับผมอืม ลูกของออกฟอร์ดนะครับ
ไอตัวนอนอยู่ไม่เปิดครับ
ตัวนอนอยู่ไม่เปิดเพราะว่าอะไรครับ
เข่าบวม
อ๋อเข่าบวม
หัวเข่าเขาบวมก็เลยไม่กล้าเปิด
อ๋อคือถ้าวัวไม่สมบูรณ์ก็จะไม่เปิดเลย
จะไม่เปิดเลย
ให้หายดีก่อน
ครับ
ครับผมอ่า
เพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าเอาของไม่ดีให้ลูกค้า
ครับ TWJ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูหลังนะครับ สาวลำดวนนะครับ โอ้คนลำดวนนี่จัดหนักเลยอยากเห็นฟาร์มแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะไปสืบเสาะดู
เดี๋ยวค่อยไปดู
ได้
ห่างจากลำดวนประมาณสิบโลก็
ครับผมโอ้จัดห้าตัวเลยนะครับแน่นอนมากสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับเดี๋ยวนี้สบายดีไหมครับ
สบายดี
ถามหน่อยว่าการเลี้ยงวัวเดี๋ยวนี้คือเลี้ยงยังไงบ้างครับ
แต่อยู่ฟาร์มเราเราก็เลี้ยงไม่ยากนะ
ก็เลี้ยงเหมือนเดิมแหละครับ
อืม
เหมือน
เลี้ยงเหมือนเดิมเลย
หญ้า
เดิม
ใช่ไหม
เนเปีย
เลยเหมือนเดิม
ครับ
หัวอาหาร
ครับ
หัวอาหารหญ้าฟาง
ฟางแค่นี้แหละ
เช้าเราก็จะเลี้ยงหญ้า
อืม
ให้หญ้ากับกับหัวอาหาร
กับหัวอาหาร
ครับ
กลางวันก็จะเป็นฟาง
ครับ
ตอนเย็นก็หญ้ากับหัวอาหาร
อืม
แล้วก็ฟาง
ก็ แล้วก็ฟางตบท้าย
แค่นี้แหละครับ
แค่นี้เลย
แค่นี้
ครับ
ผมถามเลยตั้งแต่เคยเลี้ยงวัวมานี่เคยมีกระแสที่มันตกแบบนี้ไหม
ยังครับ
ยังใช่ไหม
เพิ่งเจอเมื่อนี่แหละครับเมื่อปีนี้เลย
แต่คิดว่ายังไงก็ผ่านไปได้สบายอยู่แล้ว
ผ่านครับ
มันอยู่ที่อะไรอยู่ที่ใจเรา
ยังไงก็ต้องสู้อยู่ที่ใจอะครับ
นี่
ยิ่งถ้าถอยยิ่งหนักนะครับ
เห็นไหม ยิ่งถอยยิ่งหนักเลยอันนี้คือเรื่องจริง
จะทำให้วัวผอมปั๊บขายไม่ได้
ใช่ใช่ใช่อันนี้เรื่องจริงครับ
ส่วนมากเนี่ยคือคนเนี่ยเราก็เข้าเราก็เข้าใจความรู้สึกเนาะพอ
อืม
พอมีกระแสว่าวัวราคาไม่ดีวัวราคาตกปุ๊บจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากเลี้ยงแหละ
ครับผม ครับ
กลัวแบบคล้ายๆยิ่งเลี้ยงไปกลัวขาดทุน
อืม
ก็จะไม่ค่อยดูแลปล่อยให้ผอมบ้างอะไรบ้างพอเข้ามาซื้อ นายฮ้อยมาซื้อให้ราคาแบบพอขายได้ก็ปล่อยปล่อยออกไปแต่ทีนี้ก็อยากให้เราย้อนคิดถึงตอนที่ช่วงแรกที่เราอยากเลี้ยงตอนที่วัวมันราคาดีๆเราต้องมองว่าช่วงราคาวัวดีเนี่ยเราซื้อเขาเขาเข้ามาเลี้ยงเนี่ยกว่าเราจะเลี้ยงเขาได้กว่าเขาจะท้องกว่าเขาจะออกลูกเนี่ยถ้าเราจะคิดทบทวนว่าช่วงแรกที่เราจะลงทุนกับช่วงนี้ราคาตก
ครับ อืม ครับ
แม่มองว่ามันไม่ได้ต่างกันเด้
อืม
ถ้าเราแบบมีมีใจที่หนักแน่นว่าสมมติว่าราคามันร่วงแต่เราจังหวะที่เราซื้อเข้ามาแล้วช่วงจังหวะที่ราคาวัวมันขึ้น
ครับ
แล้วเราเลี้ยงเขาซื้อเข้ามาเลี้ยงเราเรายังไม่ได้ทันได้ขายเนี่ยก็เปรียบเสมือนตอนนี้ที่ช่วงราคาวัวมันตก
อืม
ให้คิดแบบนี้มันจะมี
มีกำลังใจ
กำลังใจที่สู้ไหม
ครับ
เพราะว่าเราต้องมองว่าวัวตัวหนึ่งเนี่ยเราซื้อเข้าไปเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเราจะเลี้ยงเขาได้ในปีสองปีแล้วได้ลูกไง
ครับผม
กว่ามันจะโตเต็มที่กว่ามันจะได้ผสมเนาะกว่ามันจะท้องกว่ามันจะคลอด
ครับ
เพราะมันมันมันท้องมันก็เก้าเดือนกว่าเข้าไปแล้ว
อืม
กว่ามันจะคลอดออกมาอีกสามสี่เดือนแปดเดือนกว่าเราจะได้ขายมันมันต้องมีใจแบบล่มๆนิดนึง
ครับ
ให้สู้ถ้ามีทุนสำหรับคนที่ไม่มีทุนก็อาจจะท้อนิดนึงเนาะแต่ถ้ามีทุนดีมันก็จะโอเคหน่อยนึงตรงที่ว่าเราเรามองว่าอย่างไงเราเลี้ยงแบบคล้ายๆเราเลี้ยงเป็นเป็นเป็นสินทรัพย์ที่เราสะสมไหม
อืม ครับ ครับ
มันก็จะค่อยๆงอกยังไงมันก็ไม่ขาดทุน
งอกเงย ครับผม
ถ้ามองในรูปแบบนี้
อ่า
เพราะว่าแม่มองยังไงเลี้ยงวัวนี่ก็ไม่ขาดทุนเหมือนเราลงทุนทำอย่างอื่นเด้
ครับ
ถ้าเราดูแลเขาดี
อืม
บริหารจัดการเขาดีนี่ยังไงมันก็มีราคา
ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ทำอะไรอย่างอื่นเสี่ยงมากๆด้วย
ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรเสี่ยงหมดครับ อืม การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง
มัน ใช่
อ่า
แต่วัวนี่ถ้าเราดูแลเขาดีเลี้ยงเขาเนาะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่เป็นอะไรไปนี่ยังไงมันก็ยังได้ลูกอ่ะได้ลูกปีละปีละปีละตัวหรืออาจจะสามปีสองตัวเอ้ยอาจจะสาม
ครับ อืม ครับ
อืม
ปีใช่สามปีสองตัว
สามปีสองตัว
ครับ
มันก็ยังโอเคนะมันเป็นเงินสะสมที่สมมุติมีเงินล้านหนึ่งฝากแบงค์ไว้นี่ดอกเบี้ยยังไม่เท่าไหร่เลยแต่ถ้าจังหวะเราเลี้ยงวัวแล้วเราฟุกนี่
ครับ อืม
เงินล้านหนึ่งนี่งอกมาไม่ใช่น้อยเลยนะแม่ก็อยากให้ข้อคิดตรงนี้เพราะฉะนั้นคนเลี้ยงเนี่ยต้องมีใจที่แบบยั่งยืนไหมใจร่มๆสักนิดหนึ่ง
ครับผม อ่า ครับ อืม
อย่าไปอย่าไปแบบท้ออย่าไปถอดว่าเออเห็นวัวราคาไม่ดีเขาเทขายออกก็เทขายตามเขาแม่ก็ยังงงเหมือนกันด้วยว่าทำไมเขาเห็นวัวแบบนี้ปุ๊บเขาจะพากันขายขายขายไม่อยากเลี้ยงแต่พอวัววิ่งขึ้นพากันวิ่งเข้าหาวัวทั้งทั้งที่วัวราคาสูงขนาดไหนก็กล้าที่จะซื้อ
อืม เนี่ยนี่เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงครับ
แม่ก็แปลกคนตรงนี้แหละ
ก็เหมือนอยู่ที่ฟาร์มนี่ ณ เวลานี้ตอนนี้เนี่ยวัวตัวเมียเลือดร้อยน่ะผมไม่มีวัวที่จะแบ่งครับ
ครับผม
ลูกค้ามาหลายคนแล้วนี่ผม
แต่แม่มัน
อืม
ไม่มีแบ่ง
อืมมีแต่แม่มันที่เราต้อง
ถ้าว่าจะมันไม่มีเหลือ มันมีตัวเพิ่งออกได้
ครับ
สิบวันตัวเดียวแต่ก็มีคนโทรมาจีบอยู่แต่เราก็บอกว่า
ครับ อืม
ให้มันโตก่อน
ได้ขอให้โตกว่านี้
ได้
ให้มันโตก่อน
เห็นบอกว่ามีตัวผู้ที่แบบโทรมาจีบตั้งแต่เกิดเลย
มีครับนี่ครับ
พาไปดูหน่อยครับ
ไปดูหน่อยครับนี่
นี่ครับ
นี่นี่
นี่นี่นี่
ไอ้แล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันนี่ อยู่ในคอกนี่
อ๋อ
นี่โทรมาขอจองแต่ผมว่าให้โตกว่านี้เขามาดูมาดูแล้วก็ จองได้เลย
อันนี้ลูกพ่อไหนครับ
เป็นลูกโจคิดหนึ่งแปดห้าครับ
โจคิด หนึ่งแปดห้า อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยังไม่ถึงเดือนเลยครับ
ยังไม่ถึงเดือนนะครับ นี่โทรมาจองตั้งแต่แบบเพิ่งคลอดเลยนะครับตัวนี้ สวยมากหล่อมาก
แม่เขาเป็น แม่เป็น เอช เค สองแปดศูนย์
ครับน่า โอ้นี่ครับ อ่าเข้าไปแล้ว อืม เดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ย
เออน้องเอ็มผสมนั่นเบอร์ห้าสี่
เบอร์ห้าสี่เป็นลูกสาวผสม
ใช่ลูกสาวผสม
ครับ
กับอีกแม่หนึ่งที่อยู่ในคอกนั้นก็เป็นลูกสาวผสมเหมือนกัน
นี่เห็นไหม
อ่าลูกสาวผสม
ครับผม
รู้สึกจะผสมมอนมอนเต้
ครับ
มอนเต้
อ่า
ท้องได้หกเดือนกว่าแล้วแหละ
ครับกำลังเดินออกมาคือโจคิดหนึ่งแปดห้าโอ้ดูครับผม
ออกมา ตัวที่สองนี่จะเป็นลูกอ่า วี แอล Lojo Designer สองทับเจ็ดห้า
ครับโอ้หล่อมากเลย
เลือดร้อยสองตัวครับ
ใช่สวยตัวนี้สวยกล้าม
วี แอล Dojo Designer นะครับตัวนี้นะครับ
กล้ามเนื้อดี
ครับ
อ่านี่ครับ
เบอร์ห้าสิบห้า
ตัวนี้มีคนจีบเหมือนกัน
ครับแต่ยังไม่ได้ให้เขาจองครับ
เพราะว่าคิดว่าจะเก็บไว้
ก็ยังตัดสินใจไม่ได้สามตัวนี้ว่าจะคิดอยากจะเก็บไว้สักตัวนะครับ
<laughs> สวยมาก ครับ
แบ่งอยู่แต่เรายังไม่รู้ว่าเราจะ
ยังไงแกก็ขายนะโทรมาจีบได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆเลย ดูครับ
เบอร์ห้าสิบห้ากับห้าสิบหก
หล่อมากหล่อมาก ครับหล่อจริงครับดูครับผม โอ้โหดูเหลี่ยมตัวนะครับดูโครงสร้างนะครับ
แล้วก็โบ๊ท
โบสด้วย
โบ๊ทจัดมาก
ครับ รุ่นนี้นี่กี่เดือนนะครับ
สี่เดือนครับ
สี่เดือนนะครับผม
เหงื่อแตกโอ๊ย
อืม โอ้โหเนี่ยอ่ะออกไปกลางแดดแล้วครับโอ้โหนี่ครับผม
มันหล่อคนละเฟรมกัน
หล่อคนละเฟรมใช่ไหมหล่อคนละอย่าง
หล่อคนละอย่าง
ครับ
อันนี้ถ้าถ้าเป็นมวยก็จะเป็นมวยแบบกล้ามๆเนาะ
ฝั่งนี้จะเป็นมวยแบบกำก้าม
อันนั้นจะเป็นแบบ
<laughs> โดโจดีไซเนอร์
แบบหล่อๆเพียวๆไอ้โจคิดนี่
ครับนี่ หล่อๆเพียวๆฝั่งนี้ โอ้
ตัวนี้โจคิดหนึ่งแปดห้า
ครับโจคิดหนึ่งแปดห้าคืออยู่ข้างหลังนะครับตัวนี้ นี่นี่ตัวนี้นะครับ
แต่ถ้าอยากให้มันรู้จริงๆมันต้อง ปีหนึ่งอ่ะจะจะจะรู้เลยว่าใคร
ถ้าปีหนึ่งจะเห็นเลยใช่ไหมว่าอ่าใครจะหล่อกันนะครับ โอ้โหเดี๋ยวพาดูแม่พันธุ์หน่อยได้ไหมครับ ไป
ตัวนี้ตัวผู้เหมือนกัน
ตัวผู้เหมือนกัน
ลูกผสม
อ๋อนี่เป็นลูกผสม
ครับเป็นลูกชาย เค เอฟ สามหนึ่ง
อ่าออกมาแล้วครับผม นี่นี่นี่ เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับลูกผสม
ลูกผสมนะครับตัวนี้ นี่
สามเดือนกว่า
ครับ สวยไหมครับผม อ่า มาเทียบกับพี่ๆเขาครับผม ลูกเคฟสามหนึ่งนะครับแม่เป็นสาย ซี วาย นะครับ ตัวนี้เปิดราคาไหมพ่อ
ก็
ก็เปิดอยู่
เปิด
อ่า
ตัวนะครับอยู่นี่
เปิดทุกตัว นี่ โทรมาจีบได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ อ่า สวยมากอยากให้มาดูตัวจริงมาก นี่ครับ โอ้ดูลูกผสมนะครับ
หน้าเขาหน้าเหมือนพ่อเลย
หน้าเหมือนพ่อมากเลยครับผม
อ่าหน้าเหมือนเหมือนพ่อ เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับน่า พาดูแม่พันธุ์สักหน่อย
ตัวนี้แม่สาวท้องแม่สาวท้อง
ครับ โอ้ฝั่งนี้จะเป็นแม่สาวท้องนะครับ นี่วัวท้องทั้งหมดเลย สวยทุกตัวนะครับ บอกเลยที่นี่
อันนี้จะเป็นลูก
ไอ้เป็นสายนะครับ
เป็นลูกอเมริกา
ตัวนี้แม่ทูบาดอ
แม่เป็นทูบดอ
ตัวนี้พ่อเขาเป็น เอชเค
อเมริกา
สองแปดศูนย์
ครับผสมตัวไหนไว้ครับ
อเมริกาสองแปดศูนย์
อเมริกาสองแปดศูนย์
ผสม
ผสมผสมที่ผสมวินบอก
ผสมวินครับตัว
อ๋อผสมวินเชสเตอร์
วิน วินเชสเตอร์
อ๋อ ผสมวินเชสเตอร์นะครับนี่
อะไรลูกอะไรลูก
วัวท้องขายไหมหรือว่าเก็บไว้
ขายครับ
ขายอยู่
ถ้าราคาโดนก็
<laughs> ถ้าราคาโดน
ราคาโดนใจขายครับ
ครับ
อย่าให้ขาดทุนแค่นั้นแหละ
<laughs>
แบ่งกันได้หมด
ครับอืม แต่วัวแกสวยจริงนะครับ
ไอตัวนู้นเบอร์สามห้า
ครับ
เป็นลูกสาวเอ็กซเรย์แปดสองห้าครับ
อ๋อเบอร์สามห้านะครับ
ครับแม่เขา
ที่อยู่ซ้ายมือนะครับผม
ครับ
อ่า
แม่เป็นไอ วัวนอก
ครับ
แม่โวลันเทีย
ครับ
แม่นำเข้า
อืม อีกตัวหนึ่งครับ
ไอตัวนู้นก็แม่โวลันเทียเหมือนกัน
ครับ ครับ
แล้วเป็นลูกสาวเอ็กซเรย์แปดสองห้าครับ
สายเลือดแต่ละตัวคือระดับโลกเลยนะ ครับผม แม่วัวที่เป็นต้นตระกูลตั้งแต่เริ่มต้นยังอยู่ไหมครับเดี๋ยวนี้
ยังอยู่ครับ
ตัวไหนครับ
นี่ครับนอนอยู่นี่
อ๋อตัวนี้เลย
ตัวนี้ครับ ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงเลยครับ
โอ้ เขามีลูกมาแล้วกี่ตัวครับ
สี่ตัวนี่ครับ
สี่ตัวแม่เป็นทูบาดอร์
แม่นี่คือ
โครงสร้างใหญ่มาก
เวลาเขาเป็นสัตว์จับสัตว์เนี่ยผสมไม่เคยยากเลย
ผสมง่ายมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ผสมง่าย
ครับผม
มีแต่หลอดเดียว
อืม ครับเป็นแม่ที่ค้ำคูณมากเลยต้องบอกงี้ครับ
ใช่ค้ำคูณมากผสมง่าย
ครับ
แล้วก็ออกลูกนี่ใส่แยกเพศฟาร์มอื่นบางทีเขายังเจอได้ตัวผู้เนาะแต่ของเราก็ได้ตัวเมีย
อืม ครับ
ได้ตัวเมียตลอด
ได้ตัวเมียทุกเที่ยวเลย
อืม เยี่ยมมากเลย
แล้วก็เป็นแม่ที่
คือเรากล้าตัดสินใจแยกเพศเลยไงแพงหน่อยแต่เราก็กล้า
อันนี้ อันนี้เป็นลูกพ่อไหนนะ
ตัวนั้นเป็นเก้าหกศูนย์ครับลูกลูกสาวเก้าหกศูนย์ครับ
เก้าหก
ลูกสาวเก้าหกศูนย์
เอส เค เก้าหก
เอช เค เก้าหกศูนย์ อาจจะเข้าไปดูไม่ได้นะครับผมมีคนโทรมาจีบแล้วเด้อ
<laughs>
<laughs> ครับผมอ่า บางทีก็จีบตั้งแต่อยู่ในท้องเลยใช่ไหมครับ
คือแม่แม่นี้จะจะแป
ใช่
อ่าเห็นไหม
ลกอยู่อย่างหนึ่งเวลาเขาให้ลูกอ่ะลูกเขาจะตัวเล็กเล็กเวลาแรกคลอดจะเล็กแล้วก็จะไม่ค่อยสวยหรอก
ครับ อืม คลอดง่าย ครับ
ง่าย
แต่พอโตได้แปดเดือนหรือปีหนึ่งเหมือนพี่เขาอ่ะพี่เขาที่เก้าหกศูนย์ที่อยู่สี่ตัวตรงนู้นเนี่ย
ครับ ครับผม
จะออกมาเหลี่ยมแบบนี้ทุกตัวเลยใช่ตามที่สังเกตดู
ทุกตัวเลยอ่า ครับ
ก็เลยอืมเห็นอย่างนี้นะแต่ว่า
วัวเยอะมากนะครับผมที่นี่นะครับฝั่งนี้อีกเยอะเลยนะวัวนะครับ โอ้โห TWJ Farm นะครับ
ตัวนี้ก็แม่บล็อกครับ
นี่ครับ อันนี้เป็นแม่บล็อกเหมือนกัน
เอ็กซเรย์แปดสองห้าครับ
โอ้ครับผม
ตัวนอนอยู่ก็เอ็กซเรย์แปดสองห้าเหมือนกันแม่
ครับ อืม
แม่บล็อกของเรา
แม่บล็อกแปลว่าไม่ขายใช่ไหมแม่บล็อกครับผม
ก็
ขายอยู่
ขายเหมือนกันครับ
อ้าววัววัวตัวนี้จะเป็นลูกลูกสาวตัวแรกขอ
เป็นลูกคุ้ม
<laughs> อ๋อ
งแม่คูบดอเก้าสามสาม
แม่คอกนั่นแหละ
อ๋อครับอืม
อืมแม่ตัวนั้น เนี่ย ลูกตัวแรกของเขา
อันนี้เป็นตัวผู้
ตัวผู้ อันนี้
ขายไหมตัวผู้อ่ะเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไว้
ตัวผู้ก็ก็เปิดไหมล่ะพี่
เปิด
เปิดบอก
เท่าไหร่ครับเนี่ย
เผื่อมีใครอยากได้แบ่งเข้าไปหมดแหละ
เท่าไหร่พี่จะเปิดเท่าไหร่อ่ะ
อ่า
เปิดครับเลือดร้อยเปิดหกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าเลือดร้อยครับผมโอ้โห
ครับ
นี่นี่นี่
ตัวนี้เป็นลูกแคปชั่น
เป็นลูกของแคปชั่น
แล้วเป็นเทาเป็นวัวเทาโบ๊ทน่ะ
อ่า เป็นทาวโบส
คือไปใส่แม่แดง
ครับ
ลูกออกมาก็แดงใส่แม่
ครับผม
เทาก็ออกมาเป็นเทาโบ๊ท
อายุเท่าไหร่ละครับ
ประมาณสิบหกเดือนสิบเจ็ดเดือน
สิบหกเดือนนะครับผม อืม หกหมื่นห้านะครับ
แล้วเชื่องเชื่องเชื่องมาก
ครับ
นี่ลูกผสม
เป็นลูกผสม
ครับ
นี่ครับ
ท้องสามสี่เดือนแล้วครับ
ครับผม โอ้ ใหญ่มาก ท้องสามสี่เดือน
ครับส่วนสองตัวนี้ก็ลูกผสมครับ
ครับผม
เพิ่งทำท้องไป
ทำท้องไป
แม่ปูปิ้นเก้าเก้าแปด
ครับ
ไม่ใช่
อืม
ลูก
แม่แม่เออแม่มันเป็นลูกปูปิ้นใช่
เออเขา
อันนี้เป็นตัวที่ลูกสาวผสมให้
ครับผม
อ่า ครั้งเดียวติดเลยไหมครับ
ครั้งเดียวติดเลยตัวนี้
แน่นอนมาก อ่า แน่นอนมาก ไงครับผม อืม ขายทุกตัว
ขายทุกตัว
ย้ำแบบนี้
นี่ก็เลือดร้อยนอนอยู่เพิ่งเพิ่งท้องครับ
ครับ
เพิ่งได้สองเดือน
อืม ครับผม อันนี้เป็นลูกพ่อไหนครับ
แม่เขานี่เป็นฮอตหนึ่งสามเจ็ด
เป็น
ครับ อืม
ผสมวินไว้ครับ
ครับ โอ้เลือกพ่อพันธุ์แต่ละตัวนี่คือแบบ
ครับ
เด็ดๆทั้งนั้นเลย อ่า
ตัวนี้เป็นลูกสาวคารูแปดร้อย
โอ้คารูแปดร้อย
แต่เที่ยวนี้ เป็นหมอผสม
ครับ
เลยยื่นข้อเสนอกันนิดนึง
ครับ
ขออยากให้ใส่ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก
อ๋อ
ถ้าเป็นตัวผู้ผมเอา
อืม
ถ้าเป็นตัวเมียยกให้ลุงเขาว่างั้น
งั้น <laughs> แน่นอนมาก
คือเขาอยากได้ตัวผู้ไปไว้ผสม
อ๋อ ครับผม
ก็เลยเอาตามใจหมอเหมือนกัน
ครับ
หมออยากได้ไงเราก็ว่ากันไป
ครับผม เพิ่งหย่านมไปนะครับตัวนี้ครับ
เพิ่งยานมแล้วผสม
อ่า เป็นแม่วัวที่เฟรมแบบใหญ่มากๆครับผม
แล้วก็
ครับ
อ่า
วัวก็เต็มเต็มมาเนี่ยสวย
ใหญ่จริง ครับผมอืม
ตัวนี้เป็นวัวนำเข้าจากอเมริกาครับ
โอ้โหนำเข้าเลยตัวนี้
ครับ เอช เค สอง เอ เอช เค
ครับ
จาก เอช เค
โอ้โห
ลูกสามตัวแล้ว
ลูกสามตัวแล้ว
ครับ
อืม วัวนำเข้านะครับ สาย เอช เค ให้กำลังใจกับคนเลี้ยงวัวด้วยกันเลยครับผม
ก็ขอให้พวกเราที่พากันเลี้ยงครับให้สู้กันสักหน่อยนึงครับไม่ใช่ว่าเห็นกระแสวัวว่าถูก
อืม
เราก็จะเฮ้ยกูขายกูขายมันไม่ใช่ครับก็เก็บไว้ไปก็เลี้ยงไป
ครับ อืม
มันต้องมีวันของเราบ้างแหละเนาะ
ครับนี่เห็นไหม
<laughs> มันก็ต้องหันกลับมา ขายไปเยอะๆไม่มีวัวขายมันจะผลิตที่ไหนทันครับวัวกว่าจะได้ขายตัวหนึ่งก็สองปีแหละครับ
อืม
อืม
กว่ามันจะออกลูกกว่ามันจะ
ตั้งท้องก็สิบเดือนกว่าเราจะเลี้ยงโตได้ขายอีกก็ไม่ต่ำกว่าสิบเดือน
ครับ ครับ
ก็เปรียบเสมือนสองปีแหละครับ
ครับผม
เหมือนที่พ่อพูดนั่นแหละคือกว่ามันจะ กว่ามันจะตั้งท้องกว่ามันจะคลอดกว่ามันจะออกกว่ามันจะโตเนาะมันใช้เวลา
ครับ อืม
แล้วสักหน่อยเขามาซื้อเข้ามาซื้อกันเยอะขนาดนี้สักหน่อยก็มันไม่มีวัวที่จะให้เขาซื้อหรอกมันหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ ใจเย็นนิดนึงนะ
อืม
ยังไงมันก็ขึ้น
ครับ
มันไม่มีแบบอะไรก็ช่างมันจะมีเป็นวัฏจักรของมันเนาะ
อืม
มันก็จะถึงช่วงหนึ่งที่มันลงพอสักพักมันก็ต้องหมุนกลับขึ้นมา
ครับ
ยังไงก็ขึ้นแม่มองว่ายังไงมันก็ต้องขึ้นไหม มันไม่มีถ้าไม่งั้นปู่ย่าตาทวดเราเขาอยู่ไม่ได้หรอกแล้วเขาไม่เขาไม่บอกไม่สอนให้เรา
ใช่ครับผม
เลี้ยงวัวแล้วก็อย่าทิ้งด้วยลูกยังไงก็ให้เลี้ยงไว้อะไรไว้เพราะว่ามันเป็นเงินเก็บเงินออม
ครับ
ปู่ย่าตาทวด ทั้งหลายก็สอนลูกสอนหลานมาแบบนี้แต่ว่าเด็กยุคใหม่เนี่ยเขาไม่ เพราะโลกมันเจริญเนาะเขาก็ไม่ค่อยที่จะมา
ครับผม
ก็เลยชอบความสบาย
สนใจกับเรื่องวัว
อืม
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันหรอกเขาก็ไปทำงานไปอะไรของเขาแต่แม่มองว่า
อืม
มันเป็นอะไรที่
เงินออมเงินออมสินก้อนโตอ่ะผมว่า
มันเป็นเงินออมเงินออมสินไหมแม่มองว่ามันเป็นแบบนั้น
ก้อนโตเลยนะ
ครับผม
ถ้า
ก็เหมือนปีหนึ่งปีหนึ่งสำหรับอยู่ที่นี่ผมก็ว่าไม่เคยต่ำกว่าล้านนะ
ครับผมนี่สุดยอด
ใช่
ล้านกว่าบาทบางทีก็แตะหลักสองครับ
เลย
และที่สำคัญมันคือเราอะร่างกายเราสุขภาพเราอะมันแข็งแรงขึ้นไหมแต่ก่อนตอนที่ยังไม่เลี้ยงวัวเนี่ยเรารู้เลยว่าร่างกายเราไม่ใช่แบบนี้แต่พอเรามาเลี้ยง
นี่ ครับ ครับผม
ได้ทำงาน
วัวเนี่ย รู้สึกว่าร่างกายเรามันเปลี่ยนใช่มัน
แข็งแรงขึ้น
แข็งแรงขึ้นครับ
แข็งแรงขึ้นแต่กี้แม่จะเป็นภูมิแพ้พอมาหน้านี้หูน้ำมูกแม่จะไหลแบบ
อืม
มันจะจามจะอะไรไหมแต่นี่ไม่ไม่เลยนะมันเหมือนแทบจะหายเลยน่ะ
ครับ อืม ครับ
ทางนี้เขาก็ดีขึ้น
โอ้อ้วนนะแต่ก่อนผมเก้าสิบหกกิโลนะ
ดีขึ้น
ครับผม
ตอนนี้เหลือเจ็ดสิบเก้าเหลือแปดสิบ
โอ้ หายไปเยอะเลยอ่ะผมถามแบบคำถามสุดท้ายอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยขายวัวได้เป็นยอดรวมๆได้ประมาณกี่ล้านครับ
ประมาณ
พูดง่ายๆแต่ละปีเราก็ขายได้ล้านกว่าล้านกว่า
นี่ไง
อืม
ทุกปีเด็
ไม่ต่ำกว่าล้านเลยใช่ไหม
ใช่ไม่ต่ำ
ไม่ต่ำล้านครับ
เห็นไหมครับผมอ่า
ปีนี้ก็ล้านกว่าเหมือนกัน
ครับ
ปีนี้ระยะแค่ช่วงสามสี่เดือนแต่กี้นี่
ก็ตาม
อืม
เน็ตๆเลยก็ล้านกว่าแล้วไม่
เน้นๆเลย ครับผม
อืม
รวมต้นปีนะ
ครับโอ้โ
อ่า
ถามว่าจริงๆเนาะถามถามแม่ว่า
ห
จำเป็นไหมที่เราจะต้องมาเลี้ยงจริงๆแม่ไม่เลี้ยงก็ได้ก็ก็ได้นะอยู่แบบสบายนะมันมัน
ครับผม
แต่เราพอเราได้มาเลี้ยงปุ๊บมันกลายเป็นเหมือนกับ
มันทิ้งไม่ได้ใช่ไหม
มันทิ้งไม่ได้
มันมันมันกลายเป็นความสุขของเราด้วยไหมมันมีความสุขที่ได้เข้ามาถึงเราจะเหนื่อยก็จริงแต่เรามีความสุขได้จับได้กอดได้
อืม
ไม่รู้นะมันเป็นความสุข ข้างในของเราไหม
เวลาขายแต่ละทีมัน เขาโอนเงินให้อย่างนี้หรือเงินกองให้อย่างนี้ มันเหมือนกับมันมีความสุขจริงๆนะ
นี่
ไม่เหมือนเงินเราขายอย่างอื่นนะ
นะ
มันมาเป็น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 ชุดเลยอ่ะ
เป็นชุด
เออ
มันก็ดี
สมมติเรา
<laughs> โอเค
คนละแบบ
ขายไปสามแสน
อืม
เขาก็ให้เราสามแสนเขาไม่ได้ทยอยว่าเออแสนหนึ่งก็เด้อ
อืม
มันไม่เหมือนเลี้ยงหมู
ห้าหมื่นเด้อ
ไม่เหมือนเลี้ยงเลี้ยงหมู
โอเค ประมาณนี้นะครับผม
จ้ะ
ครับผม
ขอบคุณทั้งสองท่านมาเลยครับ
เพราะฉะนั้นอืมให้มีกำลังใจสู้ๆชาววัวด้วยกันทุกคนเนี่ย
ครับ ติดตามได้ครับที่ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ครับแล้วก็ เฟซบุ๊ก อุทัยจันทวงศ์ครับภาษาไทยครับ
ครับผม
อยู่ที่ บ้านกระสังตำบลกระสังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับครับขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ